คือสุขทางโลกที่ที่เจบอกว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มแม้ว่ามัน มันไม่ใช่อย่างหนึ่งคือมันกินในเวลานั้นมันอิ่ม แต่อิ่มแล้วมันอยากกินอีก อิ่มแล้วพอมันย่อยมันอยากกินอีก กามมันเราใช้ของมันไม่รู้จักมีวันสิ้นสุดแล้วแล้วส่วนใหญ่อ่ะมันจะไม่เท่าเท่านั้นนะสิได้เท่านี้มันอยากได้มากขึ้นเหมือนคนมีสิบล้าน อ่าจะมีล้านหนึ่งนะมีสิบล้านเมื่อไหร่ฉันจะหยุดปรากฏว่าพอมีสิบล้านก็อยากมีร้อยล้านมันก็กามมันก็ไปของมันเรื่อยๆแต่เป็นสุขทางธรรมเนี่ยพอเราได้มาแล้วมันเป็นความอิ่มในภายในมันเป็นความอิ่มที่เราไม่ต้องพึ่งสิ่งรอบกาย มันอาศัยความเต็มในภายในเรามันไม่ต้องไปแสวงหาอย่างเงี้ยค่ะแล้วยิ่งเป็นอะไรอริยบุคคลเนี่ยมันอิ่มถาวรอย่างเงี้ยก็คือมันได้มันได้ถาวรอ่ะ อืมมันก็เลยไม่ต้องไปเที่ยว เที่ยวเติมเต็มจากข้างนอก พอไม่เที่ยวเติมเต็มเราก็ไม่ต้องขวนขวายมากพอไม่ขวนขวายมากเราก็กายหยาบเราก็ไม่ต้องไปเดือดเนื้อร้อนใจมากนะคะแล้วเราก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นจากการไม่เดือดเนื้อร้อนใจจากที่เราเคยอยากได้อะไรมากๆเพราะจิตเราฟุ้งเราอยากได้อะไรน้อยลงพออยากได้น้อยลงเรามีก็จะมีสามารถมีเงินเหลือมากขึ้นเพราะเราใช้เงินในการซื้อหาน้อยลงแล้วเราก็จะสามารถเอาเงินนั้นมาสร้างเหตุสร้างกุศลเพื่อเจริญมรรคผลนิพพานของเราต่อไปได้อย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความฉลาดในการเดินมรรคของแต่ละคนซึ่งต่างกันอืม